สวัสดีครับ ทุเรียนสู้ชีวิตครับ ตามสัญญานะครับ ที่คลิปก่อนหน้านี้จะพามาดูว่าจะพามาดูไอ้ ทุเรียนที่ปลูกประมาณสามปีนะครับ ไม่ตายแต่ไม่โตนะครับ เพราะว่า สาเหตุที่ผมวิเคราะห์ได้นะครับ ก็เกิดจาก ดินที่ยังไม่เซ็ตตัวนะครับ เรื่องการเตรียมดินแหละนะครับ ทำให้มีปัญหาระบบรากนะครับ นี่ครับ เป็นทุเรียนพันหมอนทองนะครับ ที่ผมซื้อมาตอนแรกอะต้นละร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นสวยมากนะครับ ต้นสวยมาก ตอนนี้ก็สภาพตามที่เห็นนะครับ ตอนแรกตอนปลูกตอนแรกเลยนะครับ เป็นดินก้นบ่อที่ขุดมาที่ขุดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ใช้รถ ไถนานะครับ อ่า ทำ ดินให้เรียบนะครับ ก็คือมันเป็นขอบสระเนาะ แล้วก็แล้วก็ปรับดินให้เรียบนะครับ ปรับพอปรับดินเรียบเสร็จนะครับ ผมก็ซื้อทุเรียนมาปลูกเลยนะครับ ต้นร้อยห้าสิบบาทตอนนั้นอะสวยมากนะครับ ต้นต้นสวยสมบูรณ์ดีมากนะครับ พอปลูกได้ช่วงแรกๆนะครับ ประมาณ ห้าหก เดือนนะครับ ต้นสวยครับ ต้นโตสวยดีนะครับ พอเริ่มจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นมา ต้นก็เริ่มที่จะเออเหลืองใบเหลืองยอด แห้งไปนะครับ โดยที่แบบว่า ไม่ทราบสาเหตุ ตอนแรกก็นึกว่า อ่าเป็นก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นมือใหม่ด้วย นึกว่าจะเกิดจากแมลงอย่างเดียว แต่ พอได้ศึกษาได้ดูดูคลิปหลายๆคลิปนะครับ ก็อ๋อเลยนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากการเตรียมดินนะครับ คือดินมัน ยังไม่เซ็ตตัวนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ดินก้นบ่อไม่มีอินทรีย์วัตถุไม่มีธาตุอาหารอยู่แล้วนะครับ อ่าดินยิ่งไม่เซ็ตตัวอีกต่างหาก พอฝนตกครับช่วงหน้าฝนนะครับ ตอนแรกก็ปลูกเสมอเสมอดินเดิม นะครับ ปลูกก็ปกตินะครับ ปลูกเหมือนที่หลายๆคลิปแนะนำวิธีการปลูกทุเรียน ก็ดูจาก YouTube ดูจากอะไรนี่แหละนะครับ ก็ปลูกปกตินะครับ พอแต่พอเข้าหน้าฝนนะครับ ดินเริ่มยุบนะครับ ฝนตกดินยุบ ยุบเสร็จ ไหลดินไหลมาถมโคนทุเรียนนะครับ อันนี้คือขุดออกนะครับเนี่ย พอมาถมโคนทุเรียนนะครับ มันก็ส่งผลต่อระบบรากนะครับทำให้รากเน่า พอรากเน่าเสร็จก็นั่นแหละครับ ใบก็จะเริ่มแห้ง ยอดก็จะเริ่มแห้งนะครับ แต่เขายังไม่ตายนะครับ ยังไม่ตาย ก็แต่ก็ไม่โตครับ ก็สภาพก็จะประมาณนี้ครับ แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่ผมปลูกตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะตายนะครับ เพราะว่าเนี่ยปัญหาหลักคือการเตรียมดินที่ไม่ดีนะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้ ทุกท่านได้ดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยยอดแห้งอีกแล้วนะครับ ยอดเขาแห้งนี่ครับ ก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยครับ คือพอแห้งเสร็จเขาก็จะแตกยอดมาใหม่นี่ครับ แตกมาใหม่อย่างนี้นะครับ พอแตกได้สักพักหนึ่งกำลังจะสวยยอดเนี่ยครับแห้งไปอีกแล้วนะครับ จริงๆมันไม่ได้เกิดจาก พวกเพลี้ยอะไรหรอกนะครับ ผมว่าเพราะว่าพวกเพลี้ยบางทีมันก็ต้องมีร่องรอยให้เห็นนะครับ พวกเพลี้ยถ้ามันกินมันก็จะมีร่องรอยให้เห็น แต่ปัญหาคือ มันเกิดจากระบบรากที่มันรากมันเน่านะครับ รากฝอยมันหากินไม่ได้มันถ้าขุดดูเนี่ยครับ รากไม่ไม่ได้เยอะแยะอะไรเลย ผมเดานะครับ เพราะว่าผมเคยขุดละนะครับ นะครับ ส่วนจะแก้ไขยังไง ผมก็ว่ายากอยู่นะครับ ยากอยู่ แต่เนี่ยผมขุดออกมานะครับ เนี่ยขุด ขุดลึกประมาณเนี่ยครับสิบเซนแล้วครับเนี่ยจากดินดินตรงเนี้ยนะครับ จากดินที่บริเวณหญ้าเนี่ย กับเนี่ยครับที่ผมขุดออกประมาณสิบเซนเลยครับ มันลึกมากนะครับทำให้รากมัน อันนี้ไม่ได้นะครับ มันหากินไม่ได้ รากมันเน่านะครับ เดี๋ยวผมจะขุด ออกมาอีกนะครับ ขุดให้มันใหญ่กว่านี้นะครับ ทำให้มันชันๆ แล้วก็ให้มันลาดลงมา ลาดลงมาแล้วก็ให้น้ำมันไหลลงไปเนี่ยครับ ไหลลงลงที่สระเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไง มันจะได้ผลไหมนะครับ ผมจะลองขุดดูช่วงนี้มันขุดพอขุดได้อยู่นะครับ เพราะว่าดินมันยังชุ่มอยู่ แต่พอหน้าแล้งนะครับ ดินตรงนี้แถวนี้มันจะแข็งนะครับ ผมก็จะลอง ขุดขยาย ขยาย ออกมานะครับ ขุดให้มันให้มันต่ำ ให้มันเสมอกับอ่าโคนต้นนะครับ ให้มันเสมอกับโคนต้น นะครับ ดินบริเวณโคนต้นนะครับ เพราะว่ารอบๆนอกเนี่ยมันยังสูงมันสูงครับ ก็ต้องขุดออก ให้มันระบายน้ำได้ดีนะครับ ช่วงหน้าแล้งไม่ค่อยมีปัญหาครับ ช่วงหน้าแล้ง แต่พอหน้าฝนปั๊บเนี่ยจะเจอเลยนะครับนี่ครับ มีปัญหาทันที นะครับก็จะไม่โตแล้วก็ไม่ตายนะครับ ยอดก็จะแห้งไปอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดล่าตัดยอดนะครับ ลองตัดยอดดู ตัดยอดออกแล้วก็ลองขุดรอบๆ แล้วก็ คลุมดินห่มดินไว้นะครับ เพราะว่ามันจะเข้าหน้าหนาวละดินมันก็จะแห้งเร็วมากนะครับ ตรงนี้ รอดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ไม่ ไม่รับรองผลนะครับ แต่ลองศึกษาดูนะครับ ว่าเขาจะรอดไหมนะครับ ส่วนที่ผมปลูกก็อยู่ติดๆกันนี่แหละนะครับ จะได้เปรียบเทียบกันนี่ครับ ที่ปลูกต้นละยี่สิบห้าบาทนะครับ ใบเนี่ยครับ ตอนแรกก็สวยๆอย่างนี้แหละนะครับ แต่อันเนี้ย ผมเตรียมดิน ทำโคกทำอะไรค่อนข้างดี คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แต่ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่อีกต้นหนึ่งที่ปลูกพร้อมๆกันกับต้นต้นเมื่อกี้ต้นที่มันโทรมๆนะครับ ไม่ตายเลยไม่โตก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ รกมาก เอาหญ้าออกก็ไม่หายหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นที่การ ระบบดินละนะครับ มันเป็นที่ดินละ ดินมันยุบนะครับ ดินมันยุบแล้วก็ถมโคลน โอเคไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการศึกษาเรียนรู้นะครับ นี่ครับต้นละยี่สิบห้าบาท <laughs> ต้นนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับนี่ ถือว่าใช้ได้ กิ่งสวย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ